โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีก็ได้ลงพื้นที่ทำประชาพิจารณ์การก่อสร้างเรือนจำกลางอุดรธานีแห่งใหม่ ผลปรากฏในที่ประชุมมีมติเห็นชอบก่อสร้างเรือนจำกลางอุดรธานีแห่งใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าโมงครึ่งวันนี้นายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีประธานการประชาพิจารณ์พร้อมด้วยนายสมัครบุญปลกรองนายกพร้อมคณะที่ปรึกษาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการจัดทำประชาพิจารณ์ก่อสร้างเรือนจำกลางอุดรธานีแห่งใหม่โดยมีพันเอกปริวัติวิมลปรีชาพงศ์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานีและคณะทำงานเป็นผู้ดำเนินการโครงการนอกจากนี้ยังมีชาวชุมชนในพื้นที่เข้าร่วมทำประชาพิจารณ์กว่าหนึ่งร้อยคน ซึ่งก่อนการประชาพิจารณ์จะเริ่มขึ้นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีและผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานีได้พูดถึงความเป็นมาและให้ความรู้ความเข้าใจกับตัวแทนชุมชนที่มาร่วมในครั้งนี้จากนั้นเปิดโอกาสให้ผู้ที่สงสัยหรือมีข้อกังวลใจได้ซักถามซึ่งมีพี่น้องประชาชนและผู้นำท้องถิ่นลุกขึ้นแสดงข้อคิดเห็นและความคาดหวังจำนวนมากจนได้รับคำตอบเป็นที่พอใจจึงดำเนินการประชาพิจารณ์และผลการประชาพิจารณ์ก่อสร้างเรือนจำกลางอุดรธานีแห่งใหม่ปรากฏว่าที่ประชุมไม่มีผู้ใดคัดค้านมีมติเห็นชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการก่อสร้างเรือนจำกลางอุดรธานีแห่งใหม่บนพื้นที่ก่อสร้างกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสาม ไร่ในพื้นที่โคกก่องตำบลกุสะอำเภอเมืองอุดรธานี
รอบรอบแรกก็คือเป็นถังแก๊ส
ของท่านผอ.กองช่างของอบต.กุศลนะคะในเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหา
ยกไว้ก่อนครับทางหลังยกไว้ก่อนครับครับ เห็นภาพนะมามามาถ่ายข้างหน้าเลยเร็ว อยู่ ทางนี้ทางท่านผู้บริการเขตหรือตัวแทนนั้นเข้าครับ มีไหมครับ